ขอความสุขความสวัสดีจงมาเกิดมีแด่ ท่านผู้ฟัง และผู้ชม ทุกท่าน อาตมาภาพพระครู ปริยัติปัญญาโสพล เจ้าวาดวัดสุวรรณวิจิตร เจ้าคณะบนบ้านพลวง วัดแห่งนี้มีชื่อว่า วัดสุวรรณวิจิตร ตำบลกังแอน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ประวัติวัดสุวรรณวิจิตรพอสังเขปเท่าที่ มีหลักฐานปรากฏ จากการเล่า ของ ผู้เฒ่าผู้แก่ วัดแห่งนี้ สืบค้น ตามเอกสารหลักฐานพ.ศ. 2331 ในขณะนั้น วัดแห่งนี้มีชื่อว่า วัดอรัญญวิเวก ซึ่งมีเจ้าที่การเพียร จุดาบุตร เป็นเจ้าอาวาส รูปแรก ต่อมาพ.ศ. 2465 ในสมัยของ พระอธิการตึล สมนิยาม ได้เปลี่ยนชื่อ จากวัดอรัญญวิเวก มาเป็น ชื่อว่า วัดประวันวิจิตร ซึ่งในระยะเวลาจากพ.ศ. 2331 มาจนถึง 2465 นี้ เป็นระยะเวลา 134 ปี และในสมัยต่อมาในยุคของ พระครูประสาทสารกิจหรือหลวงปู่โพก 2470 ได้เปลี่ยนชื่อจากวัดกระวันวิจิตร มาเป็นชื่อว่า วัดสุวรรณวิจิตร ซึ่งวัดสุวรรณวิจิตรนี้ ในหลักฐานเอกสารของทางราชการกรมการศาสนา ได้ขึ้นทะเบียน ในปีพ.ศ. 2464 เมื่อนับมาถึงปัจจุบัน 2566 วัดสุวรรณวิจิตรเนี่ย มีอายุ 102 ปี ในปัจจุบัน ถ้าเรารวมพ.ศ. ตั้งแต่ 2331 มาจนถึงปัจจุบันณ พ.ศ. 2566 วัดแห่งนี้จะมีอายุถึง 234 ปี มีเจ้าวาดปกครองวัดมาจนถึงปัจจุบัน จำนวน 22 รูป ซึ่งวัดสุวรรณวิจิตรแห่งนี้มีอายุ ยาวไกล จึงปรากฏเรื่องราวของ พระประธานประจำ โบสถ์ พระเก่าแก่ซึ่งคู่วัดแห่งนี้ มีจำนวนที่ สนใจ อยู่ 3 องค์ นั้นในวันนี้จะได้นำเสนอ 1 องค์ นั่นก็คือ หลวงพ่อ ขนุน ไม่มีหลักฐานการก่อสร้าง หรือว่าการประดิษฐ์ หลวงพ่อขนุนนี้ขึ้นในพ.ศ.ใด ในยุคของท่านเจ้าอาวาสรูปใดไม่ปรากฏ เท่าที่เป็นเรื่องบอกเล่ามา หลวงพ่อขนุนนี้ ประดิษฐานอยู่ในโบสถ์ หลังแรก ซึ่งหลวงพ่อขนุนนี้ได้ ทำขึ้นมาจากไม้ เรียกว่าไม้ขนุน เป็นฝีมือช่างชาวบ้าน เป็น ปางมารวิชัย ซึ่งกรมศิลปากรได้มาการสำรวจแล้วก็ขึ้นทะเบียนไว้ เรียบร้อยแล้ว ในปัจจุบันนี้หลวงพ่อขนุน ที่อยู่ในวัดสุวรรณวิจิตรนี้ ก็จะมีความสำคัญในวันสำคัญของวัด เช่นว่า งานประจำปี ก็จะได้ เชิญนิมนต์หลวงพ่อขนุนไปประดิษฐานเพื่อให้ประชาชนได้กราบไหว้ ในสถานที่จัดงาน ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ทุกๆปีก็จะได้นิมนต์หลวงพ่อขนุนลงไปประดิษฐาน เพื่อให้ประชาชนได้มาสรงน้ำปิดทอง ขอพร หรือในปัจจุบันหลวงพ่อขนุนได้ประดิษฐานอยู่ในอุโบสถ หลังนี้ ซึ่งประตูนั้นได้เปิดประตูโบสถ์ได้เปิดไว้ตลอดเวลาเพื่อให้ประชาชน ได้มาปิดทองได้มากราบไหว้ ขอพร ประวัติเรื่องราว หลวงพ่อขนุนเท่าที่ได้ฟังจากผู้เฒ่าผู้แก่จากรุ่นสู่รุ่น เป็นพระพุทธรูป ไม้ ฝีมือช่างชาวบ้านปางมารวิชัย ประดิษฐานคู่วัดแห่งนี้ มายาวนาน ถึงว่าเป็นสมบัติอันล้ำค่าของวัดสุวรรณวิจิตร ตำบลกังแอนอำเภอปราสาท ได้เก็บรักษาและได้ขึ้นทะเบียน เป็นวัตถุ ที่จะต้อง มีหลักฐานกำกับ ห้ามเคลื่อนย้าย ออกนอกสถานที่ กรมศิลปากรได้มาทำการสำรวจ แล้วก็ ลงทะเบียนเป็นหลักฐานไว้ ให้อนุชนรุ่นหลัง ได้ศึกษา แล้วก็ มาเยี่ยมชมได้ ตลอดเวลา ที่วัดสุวรรณวิจิตร ตำบลกังแอน อำเภอปราสาท เรื่องราววัดสุวรรณวิจิตรและหลวงพ่อขนุน ก็นำเสนอพอสังเขปในเบื้องต้นเพียงเท่านี้ ขอเจริญธรรม